สวัสดีครับเดี๋ยวผมตาแป้งดัมซิ่ง <laughs> ชอบใจ <laughs> ชอบใจใหญ่ครับ1,000ครับผม1,000ครับ ไอเตรเพลง5 ปาก 1,000มันสั่งมา <laughs> เท
พันบาทบอก
5 ปากหรือ4 ปากนี่แหละ น่าจะ4 ปากแต่เล็กอยู่ไม่ใหญ่มากหรอกแต่ลม
ใช้ลม
<laughs> ใช้ลมเนี่ย
ลมในทางรถเรานะ
ครับ <laughs> มาแล้วครับเจ้ายักษ์ของเรา เมื่อเช้ามิดล้อนะครับ ว้าว <laughs> ก็น่าจะหลายเที่ยวอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า มันเทเยอะ เราเททับขี้โคลนนะครับมันก็เลยเทไปไม่ค่อยมันไม่เต็มง่ายเท่าไหร่นะ <laughs> กินเราจัดกินโน <laughs> รถขายกับข้าว ครับเราไปดูใกล้ๆกันนะ บ่อใหญ่มากนะน่าจะเป็นบ่อนี้น่าจะเป็นที่ตัวเองนะครับเพราะว่าขุดมาเรื่อยนะครับพอ ฝนตกก็หยุดไม่รีบก็ขุด เนี่ยบ่อดินใหญ่มากประมาณ อันนี้ประมาณ 10 20 200 เมตรได้เฮ้ยไม่ถึงหรอก50บ่อนี้มัน150 เมตรอะ ไปไป ไป โอ้ 2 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 ไปแล้วไปแล้ว
โหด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 
อยู่ตรงนั้นแหละ ไปแล้วเจ้าหมาขาว ว้า
ผ่านไปด้วยดี
อะไรของมันวะ
เที่ยว
ทอนเกียร์ว่ะใจไม่ถึงว่ะ พี่เต้ยมาจากไหน
มาจากประโคนชัย
เนี่ยเมื่อคืนกลับกี่ทุ่ม
2 ทุ่มมั้ง
ว่าใจเข้ามารับอยู่เมื่อคืนแม่ผม
โอ้
ไปงานศพหนองว่าดูลูก
ติดลมนะ แต่ดิ้นออกเองได้
ผมดิเป็นชั่วโมงอ่ะ
ดิ้น ยางดอกยางมันลึกนะรถพี่ เราดิ้นได้
จอดรถไปไหนพี่
นี่ ขนาดนี้ ไปนู่นเลยบอก กล้องใคร
ของผม ไปพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็สวัสดีครับ